วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกชลิตพุกผาสุของคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะสมเด็จพระนเรศวรมหาราชณพระบรมราชานุสรณ์อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์ได้วางพุ่มดอกไม้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี แล้วจุดธูปเทียนถวายราชสักการะสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทั้งนี้คณะรัฐมนตรีได้มีมติกำหนดให้วันที่ สิบแปด มกราคมของทุกปีเป็นวันยุทธหัตถีสมเด็จพระนเรศวรมหาราชถือเป็นวันประวัติศาสตร์อันสำคัญยิ่งที่ทรงได้รับชัยชนะจากการทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชาณอนุสรณ์ดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีเมื่อปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ทรงกอบกู้อิสรภาพของไทยพระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์นักรบผู้ยิ่งใหญ่และกล้าหาญทรงทำนุบำรุงบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคมและศิลปวัฒนธรรม พระบรมเดชานุภาพอันยิ่งใหญ่นั้นแผ่ไพศาลส่งผลให้แผ่นดินไทยร่มเย็นเป็นสุขทำให้มีประเทศไทยมาจวบจนปัจจุบันและถวายสมัญญานามว่ามหาราช นอกจากนี้กองทัพไทยยังถือเป็นวันกองทัพไทยด้วยเพื่อตระหนักถึงพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่ได้ทรงเสียสละเลือดเนื้อเพื่อปกป้องรักษาแผ่นดินไทยของเราให้อยู่มาจนถึงทุกวันนี้